สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาดูนะคะว่าวันนี้คุณลุงพ่อบ้านนะคะ พ่อบ้านบอกว่าจะทำแฮมเบอร์เกอร์ให้เพื่อนๆดูนะคะแฮมเบอร์เกอร์มังสวิรัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เราทำไว้เมื่อตอนคริสต์มาสนะคะ ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ส่วนผสมเลยทำไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขนมปังนะคะ ทั่วไปเอาที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็มีแตงค่ะ แตงที่ดองนะคะ ใส่ดีน้ำตาล ใส่อะไรที่เปรี้ยวให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ แตงดองอันนี้อร่อยมาก ออกรสชาติเปรี้ยวแล้วก็หวานนะคะ หวานอมเปรี้ยว แล้วก็มีชีสมังสวิรัติแล้วก็ผักสลัดนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็ หัวหอมสด แล้วก็หัวหอมทอดนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นเซียนัปส์ อันนี้จะมีรสชาติเผ็ดหน่อยนะคะ วาซาบิละกันคล้ายๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นมายองเนสมังสวิรัตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกที่แบบว่าเผ็ดมากนะคะ อันนี้ซื้อที่ลีเดนนะคะ ใครที่ อยู่สวีเดนซื้อได้นะคะ อันนี้ svartpeppar พริกไทยดำ แล้วก็เกลือนะคะ ลุงจัดไว้บอกว่าเธอไปทำให้ FC ของคุณดูสิ ว้าคอยดูนะคะว่าทำยังไงต่อไป นี่คุณลุงก็อบ เฟรนช์ฟรายแล้วนะคะ คุณลุงอบเฟรนช์ฟรายที่ 200 ความร้อนนะคะ ประมาณ 10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลุงก็จะชอบจะทอดแผ่นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ อันนี้ที่เราทำกันเองเมื่อวันคริสต์มาสนะคะ ลุงก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ลุงบอกว่าที่ลุงต้องใช้ ความร้อนปานกลาง เพราะว่า ใช้อ่อนเลยค่ะ เพราะว่าไอ้ถั่วเนี่ยค่ะ ที่เขาทำมามังสวิรัติเนี่ย เขาจะมี คือเขาจะไหม้ง่ายอะค่ะ เราต้องใช้ไฟต่ำที่สุดนะคะ ดูนะคะ ดูสิ ใช้แค่หมายเลขเท่าไหร่ ใช้ไฟเบาที่สุดเลย แต่ถ้าเราต้องการให้ เนื้อเทียมเนี่ยกรอบนะคะ พอใกล้สุกแล้วให้เราเปิดไฟให้สูงเลยค่ะ ก่อนที่เราจะตักออกนะคะ แล้วเนื้อจะสวยงามแล้วก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันดับแรกให้เราใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ ทอดไปจนกว่าเขาจะเริ่มสุกแล้ว ให้ดูเหลืองน่าทาน เสร็จแล้วพอเราจะเอาไปเสิร์ฟเนี่ย จะทานเนี่ย เปิดไฟให้สุดเลยค่ะ แล้วก็ให้เขารู้สึกเหมือนแบบกรอบๆนะคะ ถ้าใครชอบแบบรสกรอบๆนะคะ นี่คือเทคนิคที่ลุงฝากมานะคะ นี่ถึงเวลากลับด้านแล้วค่ะ เหลืองน่าทานเลยไม่เห็นไหมคะ เราจะใช้ไฟอ่อนๆนะคะ สังเกตดู คนทำอาหารมังสวิรัติต้องใจเย็นนะคะ <laughs> เพราะเขาใช้เวลานานมากเลยจริงๆ นี่นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วมาดูเทคนิคการใส่ชีสของคุณลุงนะคะ นี่เลยค่ะ คุณลุงก็ใส่ชีสลงไป นะคะ ลุงบอกว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ มาดูต่อไปนะคะว่าลุงจะทำอะไร นี่ค่ะ ลุงก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง นะคะ แล้วก็ใส่ฝาหม้อลงไปค่ะ เหมือนให้เขาเป็นเหมือนอบอะค่ะ อบชีสให้ เห็นไหมคะ เทคนิคของลุงที่ทำให้ แฮมเบอร์เกอร์อร่อยนุ่ม แล้วก็ ooze เข้าไปอยู่ข้างในนะคะ ชีสเข้าไปอยู่ข้างในเนื้อนะคะ เป็นไงบ้างคะ เทคนิคของคุณลุง เพื่อนๆเห็นไหมคะกำลังเดือดได้ที่เลยค่ะ ชีสก็เริ่มละลายแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ว้าว look amazing เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหม ชีสเขาละลายแล้ว เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆในการทำแฮมเบอร์เกอร์ให้เขารู้สึกนุ่มนิ่มนะคะ ไม่แข็งไม่แข็งค่ะ เดี๋ยวแล้วคลอดวะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบเมนูของลุงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลุงก็จะทามายองเนสลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะทา ก็ใส่ผักที่เราชอบลงไปเลยนะคะ ผักที่เราชอบผักสลัด อันนี้เขาจะใช้ผักกาดแก้วกันนะคะ ผักตัวนี้หรือว่าจะเป็น ผักสลัดทั่วไปก็ได้ค่ะ ที่เราชอบนั่นแหละ เราชอบอันไหนเราก็ใส่นั้นนะคะ แล้วก็ใส่หอม ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่ พวก เนื้อลงไปเลยนะคะ มาแล้วค่ะเนื้อ เห็นไหมคะ เนื้อลงมาแล้ว เพื่อนๆดูสิคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ว้าว เลิก แล้วลุงก็จะใส่โรยหน้าด้วยหอมทอดนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ Gurka då baby Den sylt som du har แล้วก็ลุงก็จะใส่มายองเนส Nej, vad heter den?
Dijon senap.
Dijon senap รสชาติเขาก็จะเหมือนกันกับ ที่เขาทานกับซูชิอะค่ะ Senap มันรสชาติจะคล้ายๆกันหืนๆหน่อย วาซาบิอ๋อจะคล้ายๆกับวาซาบินะคะ แต่เป็นสีเหลืองๆ ออกหวานแล้วก็ออกรส เผ็ดๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ ลุงก็จะใส่แตงดองที่ ดองกับ น้ำส้มสายชูอะไรของเขา แล้วก็ออกหวานๆหน่อย แล้วก็ปิดหน้าด้วยแบบนี้ เราก็จะไปทานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ น่าทานไหมคะ ว้าว look amazing ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับวิดีโอของคุณลุงนะคะ โอ้ ลืมไปเลยค่ะว่าคุณลุงจะต้องใส่ <laughs> เฟรนช์ฟรายด้วย <laughs> เฟรนช์ฟรายตัวนี้ดีมากเลยนะคะ เราอบแบบไม่ต้องทอดด้วยน้ำมันค่ะ นี่ค่ะ กรอบอร่อย น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ